อกไก่เนี่ยเอามาทำอะไรใน5เมนูเนี่ยอร่อยที่สุดเพื่ออะไรวะ โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ channel PINGPONG MUSCLE ปรบมือ วันนี้วันว่างครับเราจะมารีวิวอาหารคลีน จริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยผมบอกเลยผมไม่ได้กินนานมากแล้วเพราะว่าหลังๆเนี่ยนะใช้วิธีการปรุงอาหารในแบบเหมือนคนธรรมดาแต่แค่เราใช้เนื้อสัตว์ที่เป็นอกไก่เนื้อปลาหมูแต่วันเนี้ยหลังจากที่ไม่ได้กินนานแล้ววันเนี้ยจะมารีวิวเพราะรู้สึกว่าแบบตัวเองแม่งเริ่มมี passion เว้ยในการแบบกินอาหารคลีนเว้ยวันนี้เนี่ยนะอาหารคลีนเนี่ยผมก็สั่งมานะครับไม่ได้ทำ สักเมนูเลยแต่เลือกเมนูที่ คนอื่นเขากินกันเอาแบบ standard มาตรฐานเมนูแรกเป็นอกไก่เมนูที่2ก็เป็นอกไก่3 4 5ก็อกไก่ครับ What the fuck เพื่ออะไรวะ <laughs> ไปถามใครก็บอกให้กินอกไก่นะครับอยากลดน้ำหนักแม่งไปถามใครก็บอกให้กินอกไก่อยากเพิ่มน้ำหนักไปถามใครก็บอกให้กิน อกไก่ของเราในวันนี้ที่ผมมาเนี่ยมันแค่ทำเมนูที่มันแตกต่างกัน เมนูแรกเป็นกะเพราเป็นเมนูแบบสิ้นคิดเมนูที่แบบว่าคนไทยอ่ะใครๆก็แบบคิดอะไรไม่ออกก็กะเพรากะเพรา2พริกแกง3เขียวหวานอกไก่4คั่วกลิ้งอกไก่5กะหรี่ไก่ อันนี้คือ กะเพราอกไก่ ขอข้าวด้วย เอาจริงๆนะคือเทนเนี่ยตอนแรกอ่ะจะถ่ายกันตั้งแต่บ่ายโมงตอนนี้อีก15นาทีจะ4โมงครับกูเพิ่งจะได้กินข้าว เป็นข้าวมื้อแรกของวันนี้ที่กูจะได้กินนะ โอเค อกไก่ผัดกระเพรา อย่างแรกเลย ฝืด ไม่ได้กินนาน <laughs> อย่างที่สอง จืด โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย <laughs> พอไม่ได้กินแบบคำว่าคลีนนานๆเนี่ย รสชาติมันจะ drop ลง drop ลงมากๆเลยโอเคผ่านไปลืมบอกรสชาติไม่แย่แต่มันจืด นึกออกไหมจืดแบบไม่แย่อะได้อยู่ได้อยู่แปลว่าได้คุณได้ไปต่อเมนูที่สอง ผัดพริกแกงอกไก่นะครับ อันนี้ มีรสชาติขึ้นมาหน่อยดีกว่ากะเพรามันมีเผ็ดมันมีหวานแล้วมันมีกลิ่นพริกกลิ่นเครื่องแกงอันนี้อร่อยขึ้นมาหน่อย ถ้ากะด้วยสายตาเนี่ยผมว่าเนื้ออกไก่เนี่ยประมาณ200กรัมข้าวเนี่ยประมาณ150ถึง200กรัม1กล่องเนี่ยถือว่าพอดีต่อ1มื้อ เดี๋ยวนะเมนูแรกเนี่ยมันฝืดเว้ย2อ่ะแม่งก็ฝืดเฮียแล้วกูไม่มีน้ำสักขวดอ่ะคุณจ้ะ เมนูที่ 3 เป็นเขียวหวาน เราอาจจะติดภาพเขียวหวานเข้มข้นน้ำแบบหวานๆกลิ่นพริกแรงๆอย่างเงี้ยนะครับได้อยู่3เมนูนี้ได้อยู่หมดเลยได้อยู่ต่อไปเมนูที่4คั่วกลิ้งอกไก่ อันเนี้ยอร่อย <laughs> เข้มข้นใกล้เคียงกับพริกแกงเลยหรือว่าผมอาจจะเป็นคนแบบว่าชอบพริกแกงที่มันเข้มข้นเลยรู้สึกว่าอันนี้อร่อย
ตอนเนี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าลิ้นเนี่ยมันเริ่มปรับสภาพเว้ยสามเมนูเนื้อไก่มันเริ่มฝืดน้อยลงคอมันลำคอมันเริ่มขยายกว้างขึ้นสำหรับการกลืนเนื้ออกไก่คุณนึกออกปะทำให้มันกลืนง่ายขึ้นแต่มันก็ยังติดอยู่ดีอะ
ต่อไปเมนูที่5กะหรี่ไก่ โอเค อันนี้ของจริง อร่อยที่สุด ด้วยความที่ว่ามันมีเครื่องแกงของผงกะหรี่แล้วมันมีไข่ด้วยเว้ยในขั้นตอนการผัดมันเลยอาจจะทำให้แบบว่าเนื้ออกไก่อะมันนุ่มหรือไม่ก็อาจจะจริงแหละที่คือกว่ากูจะกินถึงเมนูที่5เนี่ยลำคอกูแม่งเปิดเพื่อรับอกไก่ที่แบบโคตรฝืดนี่ลงไปในร่างกายแล้วอะแต่อันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่นุ่มที่สุดใน5เมนู การกินคลีนเนี่ยอยากให้ลืมคำว่ากินคลีนแล้วจะไม่อ้วนกินคลีนแล้วไม่ใช่ไม่อ้วนนะครับเพราะว่าการกินเนี่ยมันอยู่ที่แคลอรี่แต่ว่าการกินคลีนเนี่ยเรากินเพื่ออาหารเนี่ยถ้ามันมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นปรุงแต่งน้อยลงอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์เราได้รับประโยชน์จากมันมากขึ้นนะถ้าสรุปตอนนี้เนี่ยก็แล้วแต่นะว่าทุกคนเนี่ยจะกินแบบผมไหมหรือว่าจะกินแบบคลีนมากๆแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นเอาง่ายๆแนะนำแบบนี้เลยอย่าไปฝืนตัวเองมากอย่าไปพยายามที่จะแบบว่าตื่นมาเนี่ยจะต้องคลีนทุกมื้อทุกวันนะครับมันก็ทำให้ร่างกายเรามันเครียดถ้าเราอยู่ในโหมดของการอยากลดน้ำหนักหรือออกกำลังกายนะอย่าไปเครียดกับมันมากแต่ถ้าคุณอยู่ในโหมดของนักกีฬาอย่างเงี้ยหรือเคยเป็นนักกีฬาแบบผมผมก็แนะนำว่า ถ้ามันทำได้เป็นประจำมันก็จะส่งผลดีถ้าคนทั่วไปแล้วแต่ครับอย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมเลือกที่จะออกกำลังกายธรรมดานะครับไม่ได้จะแข่งขันเหมือนเมื่อก่อนเนาะแล้วก็การกินผมก็กินแบบเอามาปรุงให้มันเป็นเมนูที่มันง่ายขึ้นอ่ะง่ายขึ้นแต่ก็ยังใช้วัตถุดิบพวกนี้อาจจะมีการหมักไว้หรือว่าเตรียมไว้ให้มันมีความนุ่มขึ้นละลายในปากมากขึ้นอะไรเงี้ยนี่คือแล้วแต่เลยว่าแต่ละคนจะทำยังไง ก็ ยังไงก็ฝากไว้นะครับการออกกำลังกายดีต่อร่างกายเสมอควบคุมอาหารดีแน่นอนนะครับถ้ากินคลีนได้ ก็เอาที่ตัวเองทำได้ถ้าทำได้มันก็ดีนะครับเพราะอาหารเนี่ยที่มันเป็นธรรมชาติหรือมันปรุงน้อยเนี่ยยังไงมันก็ดีต่อร่างกายอยู่แล้วแน่นอนโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงก็ติดตามกันในวิดีโอหน้า EP หน้าจะทำอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวว่างเมื่อไหร่ก็จะทำอีกโอเค บายไปละ